คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ลงพื้นที่เชียงรายหารือการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายค่ะ นายณัฐนนท์ศรีก่อเกื้อโฆษกคณะกรรมาธิการ และประธานคณะอนุกรรมการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ลงพื้นที่เพื่อรับฟังการบรรยายและแลกเปลี่ยนข้อมูล เกี่ยวกับสภาพปัญหา และสถานการณ์แรงงานต่างด้าว รวมถึงแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้มีประสิทธิภาพ ภายใต้กรอบกฎหมายแรงงานไทย โดยมีนายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมประชุมค่ะ
สำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะที่ประชุมได้เปิดเวทีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการบังคับใช้กฎหมายแรงงานอย่างรอบด้านอันจะนำไปสู่ประโยชน์ต่อทั้งแรงงานต่างด้าวและนายจ้างในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ